สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานที่ที่มีปัญหานะครับด้านหลังผมคือไร่อ้อย ซึ่งไร่อ้อยเนี่ยนะครับ เป็นไร่อ้อยที่จะพูดคุยกันในคลิปนี้ ก็คือว่ามีคนร้องเรียนผม ในเรื่องสัญญาไม่เป็นธรรมนะครับเอาเอกสารมาให้เป็นปึกเลยมีสัญญามีแผนที่ นะแปลงมีอะไรเรียบร้อยเลย วันนี้ก็จะมาคุย ให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผม จะชี้แจงก่อนนะครับว่าการปลูกอ้อยเนี่ย คือปลูกครั้งเดียวอ่ะ จะอยู่ได้ ห้าปีถึงสิบปีเลยทีเดียว คือปลูกปุ๊บพอครบปีตัด ขาย แล้วก็บำรุง หญ้าใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ตามสูตรของเขาพอครบอีกปีก็ตัดขายตัดขายก็ ห้าปีถึงสิบปีครับส่วนมากก็สี่ห้าปีก็จะปลูกกันใหม่ แต่ปัญหา ของคนที่มาร้องเรียนผมก็คือว่าเขาเช่าที่ดินครับ เช่าที่ดินกับบริษัทซึ่งเป็นเครือ ของเจ้าสัวเจริญ เจ้าสัวเจริญเขามีธุรกิจเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของเขามีที่ดินให้เช่าเช่าเพื่อที่ให้ปลูกอ้อยปลูกอ้อยก็เอาอ้อยไปส่งโรงงานน้ำตาล ของเขา แล้วเขาก็จะเอากาก ไปทำเบียร์ แล้วก็ เอา เอาน้ำตาล ไปขายไปส่งนอกอะไรทำนองนี้ นะครับนั่นคือหนึ่งในธุรกิจของเจ้าสัวเจริญแห่งเบียร์ช้าง ก็เช่าตามปกติครับ ก็เช่าทำสัญญาเรียบร้อยเช่า คุยกันว่าขอเช่าสิบปี นะครับพื้นที่ที่พิจิตรนี่ครับตะพานหินเนี่ย สิบปี ก็ปีแรกก็มีปัญหาปีแรกนี่ขาดทุนอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องปรับพื้นที่ต้องเอาดานออกเอาอะไรออกเยอะแยะมากมาย พอจะมาได้เรื่องก็เข้าปีที่สอง พอจะดีขึ้นก็ปีที่สามปรากฏว่าพอครบ สามปี ทางผู้จัดการที่ดูแลเรื่องที่นี้ก็มาบอกว่าเฮ้ยย้ายไปอยู่ที่ใหม่ไหมผมเห็นใจคุณเพราะที่ใหม่นี่ครับที่จะไปอยู่เนี่ยคือที่ผืนนี้แหละ ทางเจ้าสัวท่านจะสร้าง โรงงานน้ำตาล นะพอมีโรงงานน้ำตาล ก็ขนส่งก็จะประหยัดไงก็จะถูกก็โอ้โหก็โอเคเลย ดีใจมากๆแม้สามปีขาดทุนไปยังไม่ได้ทุนคืนแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากำไรในที่ใหม่แห่งใหม่ก็คุยกันว่าจะให้เช่า หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ แล้วก็พอปีที่สองปีที่สองของที่ใหม่นะก็จะเช่าเช่า สี่พันห้าร้อย ไร่เพราะว่าที่ของเจ้าสัวเขามีประมาณนี้ ก็ปรากฏว่าพอย้ายมาจริงๆอันเก่าก็ทิ้งไปเลย ทาง ทางบริษัทก็ไปปลูกมะม่วงหิมพานต์ที่ปรับเรียบร้อยแล้วไปปลูกสบายใจเฉิบไปเลย พอย้ายมาที่ใหม่ ที่คุยกันว่า พันแปดร้อย ไร่ให้มาก่อนห้าร้อยไร่ถ้าสมมติว่า ทางผู้ผู้เช่าเนี่ยผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยก็จัดการไปปลูกอ้อย แล้วก็ทวงถามอีกห้าร้อยละเอาอีกอีกที่เหลืออีกพันกว่าไร่คุยไปคุยมาเขาก็ให้มาอีกห้าร้อยไร่ปีนี้เอาไปพันไร่ก่อนนะแต่ห้าร้อยไร่ห้ามปลูกอ้อย ให้ปลูกข้าว และให้เอาคนอื่นมาทำสัญญา ก็สรุปว่าโอเคก็ได้มาพันไร่ก็จบกันไปเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าจะปลูกอ้อยหรือไง ก็พอครบ เข้าปีที่ห้า ทางบริษัทบอกเลิกสัญญาครับ คือสัญญามันปีต่อปีแต่ที่คุยกันไว้มันต้องให้เช่าสิบปี ไอ้นี่ก็เข้ามาปีที่ห้าของสัญญานะแต่ปีที่สองของแปลงใหม่นะบอกเลิกสัญญา ก็เลยถึงบางอ้อว่าเออทำไมเขาให้ปลูกข้าวข้าวมันปีต่อปีมันก็จบไป ใช่ไหมบอกเลิกสัญญาก็มีปัญหาอะไรแต่อ้อยครับข้างหลังผมเนี่ย มันก็คาราคาซังอยู่ เพราะอ้อยเนี่ยมันอยู่ได้ห้าปีถึงสิบปีแต่เมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วทางคนเช่า ก็ไม่สามารถที่จะมาตัดอ้อยได้ ทางผู้ให้เช่าคือบริษัทของเจ้าสัวก็ไม่สามารถมาทำอะไรกับอ้อยแปลงนี้ได้ก็คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะทำไงนี่ขนาดไฟไหม้นะยังไม่ตายเลย นะครับ ก็เคยคือทางที่ผู้มาเล่นบอกว่าผมบอกแล้วต้องการอะไรมาร้องเรียนอ่ะ ต้องการอะไรเขาบอกว่าที่เขารู้มานะครับเจ้าสัวเป็นคนดีมีคุณธรรมไม่เคยเอาเปรียบใคร ก็อยากจะให้เจ้าสัวรู้อะ ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอะ คือลูกน้องท่านทำอย่างนี้แหละ คือจุดประสงค์อยากให้เจ้าสัวรู้ เท่านั้นเอง ส่วนเจ้าสัวจะเรียกมาคุยจะมาเยียวยาอะไรกันแล้วก็ว่ากันต่อไป เพราะว่ากรณีแบบนี้เพราะว่าเจ้าสัวมีที่คนที่มาโรงเรียนผมก็บอกมีที่เป็นแสนไร่นะทั่วประเทศ ก็เลยไม่อยากให้เกิดการแบบนี้กับคนอื่น เขาบอกนะไม่อยากให้เกิดคนอื่นก็อยากให้เจ้าสัวรู้อาจจะเป็นเคสตัวอย่าง ก็ได้ก็เลยมาร้องเรียนผม ก็มีคุยกันต่อรองคุยอะไรกันก็มันไม่จบอะครับตกลงไม่จบ คนนี้เขาก็หมดเนื้อหมดตัวไง เขาสะสมเงินมาทั้งชีวิตก็อายุหกสิบกว่านะหกสิบสี่แล้ว ทั้งชีวิตเลย แล้วก็ปรากฏว่า มันก็หมดกับเรื่องนี้ แล้วก็ทางบริษัทก็มีหนังสือมา หนังสือนี่ตั้งปีที่แล้วนะ เขาทำหนังสือมานะ แล้วก็เขาเป็นคนทำมานะ แล้วก็ให้เรียนผู้จัดการอาวุโสชื่ออะไรก็ไม่ต้องบอกกันมันอยู่ในนี้หมด แล้วก็เรื่องขอคืนพื้นที่เช่าให้กับบริษัท เกษตรทิพย์ธานีจำกัดบอกชื่อบริษัทไปเลยนะแล้วเขาก็ตามที่กับผมเนี่ยได้เช่าที่ดินแปลงตะพานหินพื้นที่เท่านี้เพื่อปลูกอ้อยกับบริษัทเกษตรทิพย์ธานีสัญญาเมื่อวันนี้สิ้นสุดวันนี้บัดนี้สิ้นสุดสัญญาแล้วกับผมได้เก็บอ้อยในแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไม่ได้เก็บเลยนะครับจึงขอส่งมอบคืนพื้นที่กับบริษัทเกษตรทิพย์ธานีจำกัดกับผมขอสละสิทธิการครอบครองพื้นที่และเศษต้นอ้อยต่ออ้อยที่อยู่ในแปลงทั้งหมดและขอยืนยันไม่ให้ไม่มีการเรียกร้องสิทธิ์ใดๆพื้นที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ให้เซ็นนะครับนี่สัญญาทำไมให้เซ็นเขาไม่เซ็นเขาก็ไม่รู้จะเซ็นทำไมเขาคงไม่โง่เซ็นแล้วนะก็แสดงว่ามันมีปัญหานะมันถึงมีหนังสือฉบับนี้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ผมนำมาเสนอนะครับผมก็เห็นใจเห็นใจคนที่มาร้องเรียนนะผมก็คิดว่าคนที่มาร้องเรียนคือถ้าเขาไม่เหลือบากอะไรเขาคงจะไม่กล้างัดข้อกับเจ้าสัวเจริญแน่นอนอันที่สองก็อยากให้เจ้าสัวเจริญรู้ว่าลูกน้องเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรมีการพูดคุยอย่างไรในการทำสัญญงสัญญาอย่างไรก็เท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันจะเสียชื่อไปถึงเจ้าสัวเจริญตอนนี้ภาพของเจ้าสัวแบบเป็นภาพที่ดูดี perfect เป็นผู้ใหญ่ใจดีชอบทำบุญทำกุศลทำกิจกรรมต่างๆเยอะมากภาพท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่อยากให้ท่านมาเสียหายกับแบบนี้เพราะว่าอาจจะไม่ใช่แปลงนี้แปลงเดียวนะอาจจะมีอีกกี่แปลงไม่รู้ทั่วประเทศการทำธุรกิจมันก็โอเคละมันก็ต้องเอาผลประโยชน์เป็นหลักแต่ก็ต้องดูด้วยว่าผู้ที่เป็นคู่สัญญาด้วยเขาจะเดือดร้อนไหมมันต้องทำธุรกิจด้วยใจก็เท่านั้นเองนะครับเรื่องนี้ก็ถ้าใครรู้จักเจ้าสัวเจริญนะครับก็เอาคลิปของผมเนี่ยแหละส่งไปให้ท่านด้วยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องติดต่อมาที่ผมนะติดต่อคนที่มาร้องเรียนเลยไปถามผู้จัดการที่ดูแลที่สะพานหินนะครับที่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามโรงไฟฟ้าของท่านนะที่ท่านจะสร้างโรงน้ำตาลอยู่ตรงนี้นะก็หาไม่ยากเขาชื่อลู่ลู่นะลู่นะติดต่อเขาคุยเขาได้โดยตรงเลยผมมีหน้าที่นำเสนอก็ขอให้งานนี้มันจบแล้วผมก็จะตามเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าผู้ร้องเรียนก็คุยกันแล้วว่าถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องมีปฏิบัติการก่อต่อไปเรารอให้รัฐบาลตั้ง เสร็จเรียบร้อยเราก็อาจจะต้องไปร้องเรียนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเราอาจจะไปร้องเรียนกับกรรมาธิการเกษตรนั้นอีกต่อไปภายภาคหน้าไม่อยากให้ถึงตรงนั้นนะครับอยากให้จบลง ตรงนี้ ดีที่สุด นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ ต้องการจะร้องเรียนเรื่องอะไรผมก็จะเป็นสะพานเชื่อมต่อให้ inbox เข้ามาพูดคุยกับผมครับในเฟซ ดร.กฤษพลเดชวิสัยหรือ add ไลน์มาคุยกับผมส่วนตัวก็ได้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับได้